สวัสดีค่ะ อุ๊บแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอกที่ที่มารับใช้เพื่อนๆที่รักการตีแบดทุกคนเลย วันนี้ อู้จะมาพูดในเรื่องของ การเข้าคู่ตีแบดกับใครก็ได้ แล้วเราก็จะชนะทุกคู่ไปเลย โอ้ยแค่คิดก็ฟินแล้วนะคะว่า เอ๊ะแล้วมันจะต้องทำยังไงนะ ตียังไงให้ ใครก็ตามที่มันเป็นคู่ของเราก็จะชนะถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ย ต้องรีบบอกเพื่อนๆให้เร็วไวเลยค่ะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไปสนุกกับการเข้าคู่ตีแบดกันทุกท่านนะคะ วิธีการก็คือโห <coughs> ตื่นเต้นมากลิ้นพันกันเลย วิธีการก็คือเพื่อนๆต้องรู้จัก ตำแหน่งยืนของตัวเองก่อน และรู้จักว่าถ้าคุณยืนตำแหน่งนี้ วิธีการตีที่ได้เปรียบ หรือว่าได้แต้มเนี่ย คุณควรที่จะตีแบบไหน มี2อย่าง โอเคไหม ทีนี้ตำแหน่งเนี่ย อุ๊จะขออนุญาตแบ่งคอร์ตแบดนะคะ เป็นเครื่องหมายบวกไปเลย ก็คือ จะมีตำแหน่งที่เพื่อนๆยืนข้างหน้า ข้างหลัง ข้างซ้าย และก็ข้างขวาถูกไหมจ๊ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆเนี่ยได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าถูกไหม วิธีในการตีเนี่ยหนึ่งเลยขออนุญาตนะคะ เพื่อนๆยืนตรงกลางข้างหน้าคอร์ตแบดนะคะ และทำการงอขาค่ะ เหมือนนั่งเก้าอี้เลย จับไม้แบดนะคะ จับมาที่หัวกำแน่นๆเลยค่ะ หัวแบดแล้วก็เอาเอ็นของไม้แบดนะคะ อยู่เหนือเน็ตค่ะ พอลูกแบดมาใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆตีเลยปับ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 และในการเคลื่อนที่เนี่ยเพื่อนๆเคลื่อนที่เป็นเส้นแนวนอนตรงๆได้เลยค่ะ ขยับขาไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ยกไม้สูงตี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  ผลลัพธ์ของลูกแบดตรงนี้เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนตีอยู่ข้างหน้านะคะ อู้บอกเลยค่ะ ลูกแบดที่ตีจากข้างหน้าเนี่ยจะไวมากและมีโอกาสได้แต้ม 100% คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะค่ะ คุณแค่ยกไม้ขึ้นมาสูงกว่าเน็ต เดี๋ยวที่เหลือแรงโน้มถ่วงหรือความแรงที่คุณตีเนี่ย จะจัดเตรียมให้ลูกแบดของคุณเนี่ยดี และทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยรับได้ยากค่ะ โอเคไหม ต่อไปถ้าคุณได้อยู่ในตำแหน่งข้างหลังสุดเลย คุณก็ควรยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็ตรงกลางนะคะ ในการเคลื่อนที่เนี่ยคุณก็เคลื่อนที่เป็นแนวนอน เส้นตรงแนวนอนเลย ตีเป็น forehand ตลอดเวลานะคะ จับที่ปลายไม้นะคะเพื่อนๆจับเป็น V shape นะคะ และเพื่อนๆสามารถเลือกตีเลยค่ะ ว่าจะตีแบบเซฟลูกไปไกลๆโด่งๆ หรือว่าตัดลูกมาสั้นๆใกล้เน็ตหรือว่าตบไปเลย กดลูกลงไปเลยนะคะ แล้วแต่เลยค่ะเพื่อนๆก็ ทำไป ซึ่งคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ส่วนใหญ่ 1 จะได้แต้มด้วยนะ และ 2 อาจจะทำให้เกมของเราเนี่ยดูได้เปรียบเพื่อนของเราเล่นเนี่ยได้เปรียบเราด้วยโอเคไหมแต่ข้างหลังเนี่ยโอกาสทำได้แต้มเนี่ยจะน้อยกว่าข้างหน้าโอเคไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคนข้างหลังเนี่ยก็อาจจะต้องมีความนิดนึงว่าตีอะไรดีนะตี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 แล้วแต่ไอเดียของเพื่อนๆเลยค่ะแต่ว่าตีอย่างนี้เนี่ยเชื่อว่าได้เปรียบชัวร์ๆโอเคไหมทีนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ทางซ้ายหรือคุณจะอยู่ทางขวานะคะวิธีการตีก็คือเราจะตีให้ลูกเลียดเน็ตไปเลยครับผมเลียดไปตรงๆเลยเขาเรียกว่าลูกดาดค่ะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมิสามารถทำอะไรเราได้ถูกไหมจ๊ะลูกมันเลียดเน็ตมากเขาทำได้เดี๋ยวก็ยกเพื่อนเสร็จเพื่อนเราตบหรือว่าทำอะไรก็ได้เข้าใจไหมคะสรุปนะยืนหน้าย่อขากำหัวไม้ตีบนเน็ตตีตีตียืนหลัง จับไม้ V shape จับปลายไม้ตีเซฟตัดตบนะคะยืนซ้ายยืนขวา จัดพื้นที่ในการยืนให้ดีตีลูกดาดนะคะแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆจะไปตีแบดคู่ใครเนี่ยโอ้โห ชนะ 100% โอเคไหม ลองเอาไปใช้ดูนะคะเพื่อนๆแหมคิดแล้วฟินจริงๆเลยค่ะโอเคขอบคุณสำหรับผู้ติดตามชมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะไปเก่งแบดกันทุกคนเลยโอ้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย